ทุกสิ่งมันเป็นไป ได้ หากว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจ ศรัทธาในตัวเองไว้ปาฏิหาริย์อยู่ในมือของเราทุกสิ่ง
นี้เวลาน่าจะประมาณเกือบทุ่มแล้วมั้งครับ เราปั่นครบ ยี่สิบ กิโลเมตรแล้ว วันนี้ไม่ได้พักเล่นเวทเลย ปั่นแบบ non-stop นะครับ เพราะว่าเรามาถึงสนาม หกโมงกว่าแล้ว แล้วก็ที่สำคัญท้องฟ้ามืดครึ้มมาก คิดว่าฝนตกแน่นอน ก็เลยรีบปั่นนะครับ เพื่อให้ได้หนึ่งชั่วโมง อยากบอกว่า เหนื่อยครับ แต่สนุก ครับ ยอด ยี่สิบ กิโลเมตร เมื่อกี้นี้ดูเวลาแล้วประมาณ เอ่อ หนึ่งชั่วโมงกับอีกแปดนาที นะครับ บรรยากาศ ยาม ดึกนะครับ รถก็จะน้อยหน่อย แล้วก็ วันนี้คนวิ่งไม่เยอะครับ คนวิ่งน้อย แต่ก็ดีครับ แค่นี้ก่อนนะครับ